ใกล้ไป
ใกล้ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไปฟิล์ม
ใกล้ไปฟิล์มใกล้ไป
พี่ปอนได้ยินเสียงหรือเปล่า
ได้ยินเสียงไหมครับ
ใครไม่ได้ยินยกมือขึ้น
ใครไม่ได้ยินยกมือขึ้นครับ
พี่ปอนช่องวันได้ยินเสียงหรือเปล่า
เห็นแล้วครับ
ช่องวันไม่ได้ยิน
แม้ว่าตัว แม้ว่าตัวเขาจะเล็กหน่อยแต่ผมก็เห็นเขา
อันนี้บอกบอกใครบอกช่างภาพ
บุญ บอกช่างภาพ บอกช่างภาพแม่ก็อีมา
ได้ยินนะพี่ปอน
เรียกพี่ปอนเลยค่ะพูดชื่อไปเลย
อ๋อได้ยินกูบอก
โอเคนะ
พูดชื่อไปเลย
ได้ยิน
ไปนะ
เสียงได้ยินเนาะ
อ่ะปังอิมจ๋า
ครับผมจ๋า
ช่วงนี้ไปไหนมาไหนคนเขาเรียก
ฮะ เดินไหมอ่ะ
ไป ไปไหนมาไหนคนเรียกคุณนายตลอดเวลาแล้วเออเขาไม่เรียกฟิล์มแล้วว่า
ครับผม ก็จำผมนะผมชื่อฟิล์มธนภัทรนะฮะ
เออแต่เขาเรียกเอาชื่อในละครมันก็ดีอ่ะ
ก็ก็ดีใจดีใจที่ทุกคนชอบ ชอบละครนะครับเพราะว่าละครสนุกนะครับดูได้นะครับ
มันหายเหนื่อยไหมเวลาแบบเวลาไปไหนมาไหนแล้วแฟนๆเรียกชื่อในละครเลย
แล้วมันแบบรู้สึกว่าคนดูอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีใจดีใจที่แบบการแสดงของเราทำให้ทุกคนอิน ทำให้ทุกคนมีความสุข บางทีเขาอาจจะชอบตัวละครมากกว่าชอบผมก็ได้นะครับ
เอาเธอก็ต้องชอบเธอก่อน
แต่จริงไม่แต่จริงชอบใครก็ได้ใช่ไหมชอบตัวละครหรือชอบฟิล์มก็ได้
ชอบใครก็ได้จริงๆมันมันผมดีใจที่แบบที่คนดูอินไปกับละครแล้วแบบ อยากจะให้ผมเป็นคนนั้นอยากจะให้ผมเป็นคนนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วคือมันเราคือเราแหละแต่เราแค่ดีใจว่าผลงานของเราการแสดงของเราทำให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็อินไปกับละครของเรา
เวลาเดินไปมีคนแบบเรียกแล้วเราหันเลยไหม หรือว่าเต็มที่
อาจจะยังไม่ค่อยชินนิดนึงแต่ก็หันนะ เรียกได้จ้ะ
อ่ะ
อ้าว
อ๋อ
อ๋อ
แห้งเลย แห้ง
จะเอาอะไรอีกไหมละคร
ใกล้ยังใกล้จบยังฟิล์ม
ฝาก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 เออ
ยังยังปะยัง
ได้ดูไปเนี่ยได้ดูบ้างไหมเนี่ย
ดูดูเมื่อวานเมื่อวานก็ยังดูอยู่เลยแต่ไม่รู้ว่า
เธอยังผ่านในทวิต
บุไม่รู้ว่ามันมันตัดออกมามีทั้งหมดกี่กี่
นี่เหลือกี่ตอน
อี พี แต่ว่าเดินน่าจะเดินทางมาได้สักครึ่งหนึ่งแล้ว
อืมอ่ะฝากให้แฟนๆติดตามชมหน่อย
ฝากหน่อยฝากหน่อยมันจะเข้มข้นเรื่อยๆเนาะ
ก็ ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับรักนี้ต้องเจียระไนนะครับ on ทุกวันพุธพฤหัสทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดก็ตอนนี้กำลังเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคุณนายด้วยนะฮะ
อาทิตย์หน้าค่ะจะมี fan meet ใช่ไหมคะ
เดือนหน้ามีแฟนมีตครับ
ที่ไหนนะคะ
ที่ไหน
ที่ประเทศอะไรนะ
เราพูดได้แล้วเหรอ
เนี่ยมันก็
แต่มันมีโปสเตอร์มันออกมาแล้วนะโปสเตอร์ออกมาแล้ว
โอเค อ๋อโอเคโปสเตอร์มันออกมาแล้วก็คือศิลปินยังไม่รู้เลยว่าพูดได้แล้วโอเคเดือนหน้านะครับก็มีแฟนมีตคู่กับแจมนะครับที่ ที่มาเก๊านะครับก็เป็น นี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดในสื่อเลยนะ
อ่าแต่แต่มันมีโปสเตอร์ออกมาแล้วมันต้องพูดแล้ว
นี่เป็นครั้งแรกเลยก็เป็นแฟนมีตคู่ครั้งแรกในต่างประเทศนะครับก็คือมาเก๊านะครับแฟนๆ inter fan ทุกคนก็สามารถซื้อบัตรได้รวมถึงแฟนๆที่ไทยก็สามารถซื้อบัตรแล้วก็บินตามไปดูกันได้นะครับยังไงก็ฝากด้วยตื่นเต้นขนาดไหนก็เป็นครั้งแรกอ่ะ
ตื่นเต้นขนาดไหน ตื่นเต้นขนาดไหน
ก็ตื่นเต้น
เออ
แล้วความพิเศษล่ะฟิล์มที่เราจะต้องเผชิญ
ต้องเตรียมไปอะไรอย่างเงี้ย
ความหล่อครับ
เออภาษา
เพราะว่าเราฉีด Belotero Revive ไปแล้วความหล่อจะมาก
โอ้ ย
ถ่ายตลอดเธอ
ขึ้น
อย่างภาษาเราต้องเตรียมภาษาจีนไหม ทักทายเลย
ไม่เอา
เออ
พอเออเออเมื่อก่อนนั้นนี่
ว่านี่
เออ
เราก็เรียนไปใช่ไหมล่ะ
นิดนึง
อ่า
เรียกว่ามันก็จะมีซีนบนเวทีหวานๆแน่ๆ
คิดว่าจะ ได้ใช้จริงไหมคะ
หมายถึงเออ
เอ่อต้องต้องซื้อบัตรครับถ้าอยากรู้ก็ต้องซื้อบัตร
เออ เริ่มซ้อมแล้ว
เออ เริ่มซ้อมแล้วยังครับเพราะว่าแจมยังยังซ้อม fan meet ตัวเองอยู่
อ่าอ่า
เดี๋ยวรอให้แจมจบ fan meet ตัวเองก่อน
วางโชว์อะไรยังไงไว้บ้างไหม fan meet แรกของเราที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
แง้ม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 
ใจที่เราอยากได้
แง้มแง้มโอ๊ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ใช่ อ๋อโชว์ก็
เอะอะก็ถอดตลอด
ก็ special แหละ
อ่า
อยากรู้ว่า special แค่ไหนก็บอกแล้วก็ให้ซื้อบัตร
อ่า
เออ
อันนี้กี่วันเอ่ยกี่วันกี่รอบหรืออะไรยังไง
ฮะ รอบเดียวครับรอบเดียว
อันนี้ในส่วนของประเทศอื่นๆมีติดต่อเข้ามายัง
มีครับมีครับมีอีกหลายประเทศมีอยู่ใน schedule แล้ว
อืม
ก็ฝากติดตาม
เออ
แสแสดงว่าอ่ะทั่วเอเชียที่แบบ
เอเชียทัวร์ได้ไหม
ก็ก็ก็ใช่ครับแต่ว่าติดต่อมาซ้ำได้นะครับอยากไป
ประเทศหนึ่งไปหลายครั้งได้
เดี๋ยวเคลียร์คิวให้
เออเลิศเลิศเลิศ
ประเทศหนึ่งไปหลายครั้งได้
ได้ครับชอบเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วครับ
เออ
เออ
อยากเดินทาง
เอาง่ายๆว่า first fan meeting ครั้งแรกคู่ครั้งแรกต่างประเทศจะต้อง
ปังแน่นอน
เซอร์ไพรส์พิเศษแน่นอน
พิเศษใส่ไข่แน่นอนครับ
นั่น
แอนแน่
ไปเริ่มไปทำไมต้องไปที่มาเก๊าก่อน
ทำไมที่ต้องไปที่มาเก๊าก่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่า ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่แบบ ผมว่าใครหลายๆคนก็อยากไป รวมถึงรวมถึงผมด้วย ก็เป็นประเทศที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็แล้วก็มีแฟนๆอยู่ที่นั่นด้วย
เรียกว่าปีนี้ก็จะแบบบินเป็นนกเลยเพราะบินบ่อยมาก
ก็บินเป็นนกครับ บินตามกันให้ทันนะฮะ
เออ
อ่า
อ่ะ
อ่ะเรื่องเห็นก่อนหน้านี้เราฟิตหุ่นใช่ไหม
ครับ
หลังๆก็จะหลายคนก็จะแซวว่า
เอะอะก็ทอด
เออเดี๋ยวก็ถอดเดี๋ยวก็
เออเปิดกระดุม
เวลาถ่ายรูป
แหวกอย่างเงี้ย
เสื้อเออเปิดกระดุม
เออ
เออเออเออ
เสื้อ
คือติดชิดไม่ได้แล้วตอนนี้พี่ฟิล์ม
อากาศมันร้อนก็รู้อยู่ประเทศไทยอากาศมันร้อนขึ้น
ห้องแอร์นะ
ฮะ
ห้องแอร์นะ
ห้องแอร์ก็ร้อนเดี๋ยวนี้งานสู้อากาศประเทศไทยไม่ได้เลย
จริงๆเราพึงพอใจในรูปร่างเราขนาดไหนคะ
โอ้ยยังไม่ไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อืมแต่ก็เริ่มแบบโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วนะมัน
ก็ได้นิดๆหน่อยๆไง ยังไม่ยังยังห่างไกลกับเป้าหมายตัวเองอีกเยอะ
แสดงว่าหุ่นที่เราตั้งไว้นี่คือต้องแบบเป๊ะขนาดไหนคะซิกผงซิกแพคแน่นๆชัดๆอย่างนี้เหรอ
อะไรอย่างนั้น แบบถอดเสื้อเดินห้างอะไรได้เลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้
เวอร์ปะเวอร์ปะ
อันนี้
อ๋อไม่ได้
รอดูนะอย่างนั้น
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนตำรวจจับแซวเล่นแซวเล่นนะ
แล้วแล้วฟิล์มด้วยความงานเยอะขนาดเนี้ยฟิล์มแบ่งเวลาเล่นยังไงบ้างเพราะว่ามันอาจจะไม่มีเวลาเล่นเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันต้องมีดิ
มีเวลาเล่นใช่ไหม
จะมีเวลานอน
มีก็เราก็พยายามแบ่งเวลาให้ได้มากที่สุดคือแบบ ก็นอนน้อยลงแบบชั่วโมงหนึ่งเพื่อไปเพื่อไปแบบเข้าฟิตเนส
อืม
ก็แบ่งเวลามากขึ้นแบบ อะไรที่ไม่จำเป็นกับชีวิตก็ตัดทิ้ง
คือมันต้องทุกวันเลยเหรอคะ
พยายามจะให้ได้ทุกวันครับแต่ว่าก็ไม่ได้เพราะว่าด้วยงานด้วย
วันนี้กลับมาทำอาหารคลีน เองใดๆเลยเหมือนเดิม
ใช่ครับ ก็ก็พยายามที่จะให้คลีนร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนเมื่อก่อน เท่าที่ทำแต่ว่าก็เรียกว่า ค่อนข้าง flexible นิดนึงคือแบบเวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้ามันจำเป็นจะต้องกินอาหารปกอื่นๆร่วมกับผู้อื่นจริงๆผมก็กินได้
อ่า
ได้
อ่าไม่ได้เคร่งขนาดนั้น
ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอยู่
อาจจะเลือกกินนิดหน่อย
ถ้าถ้าไปทำงานกองถ่ายละครหรือ หรือแบบอยู่บ้านก็คือแบบก็ต้องไปร้อยเปอร์เซ็นต์
ฟิล์มตั้งเป้าไว้ไหมคะว่ากี่เดือน
ยังไงเออ
จะได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเราอะไรเงี้ย
ตอบยากจังเลยอ่ะใจจริงอยากให้ได้อยากใช้เวลาสามเดือนแต่ว่าด้วยงานด้วยงานที่มีมันเยอะมันเลยทำให้แบบ
มันอาจจะต้อง
มันไม่สามารถทำตาม
เออ
ทำตาม track ที่ตัวเองวางไว้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
คืออย่างเราทำงานแล้วควบคุมอาหารแบบเนี้ยออกไปกองอากาศร้อนมันมี
แล้วรู้สึกไหมว่า
เออ
อาการแบบ วูบวาบไหมเอออะไรอย่างงี้ไหม
มีมีบ้างครับมีบ้างเพราะว่าบางทีบางทีเราต้องควบคุมปริมาณแบบปริมาณข้าว
อืม
อาหารรสชาติ รสชาติหวานไปเค็มไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินไม่ได้ทุกอย่างมันถูกแบบถูกตัดออกหมดเลย ก็มีบ้างแต่ว่าเราก็พยายามแบบแก้ปัญหาด้วยวิธีการอื่นกินน้ำแบบน้ำมากขึ้นอะไรอย่างงี้เพื่อให้แบบเพราะว่าช่วงนี้แบบเวลาเราถ่ายละคร outdoor หรือหรือถ่ายรายการ outdoor อย่างเงี้ยเราจะร่างกายจะสูญเสียน้ำเยอะเราก็ต้องกินน้ำเข้าไปทดแทน
จริงๆอย่างมีข่าวคนในวงการวูบอะไรอย่างเงี้ยตัวเรามีนอยมีกลัวเรื่องนี้บ้างไหมคะ
เออไม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ไม่เป็นก็ดีกว่า
เออมีคนมีคนเตือนไหมฟิล์มว่าแบบว่าถ้าเราหักโหมไปมันอาจจะกระทบกับสุขภาพเราเลย
ส่งผลกระทบกับ
ก็จริงๆจริงๆไม่ต้องมีคนเตือนเพราะว่าที่ผ่านมาก็
รู้สึกได้
ก็เข้าโรงพยาบาลไปหลายรอบแล้ว
อ๋อ
อืมอย่างของเราอาการมันมียังไงบ้างคะ
คือผมว่าด้วยด้วยเราใช้ร่างกายหนักเกินไปมันทำให้เหมือนภูมิคุ้มกันมันต่ำอ่ะแล้วก็จะป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ก็จริงๆก็ admit ไปหลายรอบแล้วช่วงปีที่ผ่านมาคือแบบผมผมเยอะไป แต่ว่าหลังๆก็คือเริ่ม balance ชีวิตตัวเองให้ได้ อะไรที่อะไรที่สามารถทดแทนได้แบบอย่างเช่นแบบเราออกกำลังกายน้อยลงแต่ว่าคุมอาหารให้แบบ ให้ให้ให้มันเป๊ะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำ
แล้วอย่างนี้ต้องสั่งห้ามแฟนคลับห้ามส่งชุดพักเราไหมอ่ะ
ไม่ห้ามครับไม่ห้ามเราก็แบบก็กินเท่าที่กินได้ เพราะว่า ไม่อยากให้เสียน้ำใจเสียกำลังใจ
แต่ว่าตอนนี้แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากครับ
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ